ผ่านมาหลายปีแล้วนะผู้ชม Android เนี่ยพัฒนามาไกลมากๆ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับแบรนด์อันดับหนึ่งของทางฝั่ง Android นะคะ และนี่คือเรือธงแน่ๆล่ะค่ะ ในปีนี้ของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี เราจะมาดูกันว่าเขานั้นเนี่ยมีศักยภาพมากพอที่จะไปกระแทกทุกคนในตลาดมากขนาดไหน ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
พูดถึงโทรศัพท์ Android นะคะในปัจจุบันเนี่ยใครที่ไม่ได้ใช้ Android มานานแล้วเนี่ยต้องบอกกันว่าตอนนี้เนี่ย Android พัฒนามาไกลมากนะคะมากถึงมากสุดเลยทีเดียวเรียกได้ว่าความเสถียรเนี่ยเราว่าไม่แพ้กันแล้วก็ความแรงเนี่ยเราก็คิดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มันใกล้เคียงกันระดับที่น่าพอใจแล้วก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี นะคะถูกกำหนดขึ้นมาเนี่ยให้เป็น flagship ของปีนี้เป็นแน่แท้ของทางฝั่ง Samsung เพราะว่าเขาประกาศแล้วนะคะว่าจะไม่มี Galaxy Note อีกต่อไปดังนั้นคนที่ซื้อ Galaxy Note ยี่สิบ Ultra มาก่อนหน้านี้นะคะก็รอแหละว่ากันง่ายๆนะคะแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่มีนะคะเพราะว่าปัญหาของการขาดแคลนชิปเซ็ตใช่ไหมปีนี้เนี่ยเขาก็เลยจัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะแต่ว่ามันยุบรวมซะเลยเป็น เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี นะคะซึ่งปีนี้เนี่ย เอส ยี่สิบสอง เนี่ยออกมาทั้งหมดสามรุ่นประกอบไปด้วย เอส ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง Plus นะคะแล้วก็ เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี วันนี้แหละนะคะเราจะมาเจาะลึกกันว่าทุกคำถามที่คุณอยากรู้ว่าเขาเป็นศักยภาพเรือธงฝั่ง Android ได้ดีขนาดไหนเนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังทีละเรื่องค่ะสำหรับเรื่องแรกที่เราจะเล่าให้กับคุณผู้ชมนั้นได้ฟังกันนะคะขออนุญาตไปที่เรื่องของประสิทธิภาพก่อนเลยปีนี้เนี่ยเราพูดตรงๆเลยหลายๆคนรอ Exynos กันนะคะแต่แน่นอนว่า Samsung เลือกที่มันมั่นใจได้มากที่สุดและดีที่สุดที่ชาวไทยเนี่ยพูดถึงกันมาตลอดนั่นก็คือตัวของ Snapdragon นั่นเองนะคะรอบนี้จัด Snapdragon แปด เจน หนึ่ง มาซึ่งแน่นอนว่าประสิทธิภาพเนี่ยตอนนี้ก็คืออยู่อันดับหนึ่งแหละของทางฝั่ง Android เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะคะถ้า Samsung เองเนี่ยอย่างที่เราได้พูดไปหลายๆ ครั้งนะคะว่าเขาก็มีการพัฒนา Exynos ขึ้นมาแต่ปีนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ตื้นลึกหนาบางได้ว่าทำไมถึงไม่ใช่ Exynos แต่การใส่ Snapdragon แปด เจน หนึ่ง มานี่แหละทำให้ยอดขายของ เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี ในประเทศไทยของเราเนี่ยถล่มทลายเลยก็ว่าได้นะคะเรียกได้ว่า คือเราเห็นโปรโมชั่นเยอะเดี๋ยวก็มี trade-in เปลี่ยนเครื่องแล้วแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหคือคนแบบในกลุ่มเนี่ยคึกคักกันมากนะคะแล้วก็แบบซื้อกันแบบเป็นว่าเล่นและสีที่มันขายดีสุดนะคือสีเบอร์กันดี้นะคะเราเนี่ยใช้มาประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะคะและเราเนี่ยก็ไม่เปลี่ยนตัว wallpaper เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่า wallpaper เนี่ยออกแบบมาได้ดูดีมีชาติตระกูลมากเข้ากับสีเบอร์กันดี้เนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกค่อนข้างชอบสีนี้เป็นพิเศษนะคะแต่ว่าสีอื่นเนี่ยก็สวยนะบอกไว้ก่อนมันมีหลายสีมากเพื่อนดูมีสีฟ้าอีกคนมีสีแดงแต่มันจริงมันออกส้มๆนะอีกคนก็ซื้อสีดำอะไรเงี้ยคือมันมันแล้วแต่คนชอบจริงแต่ว่าเบอร์กันดี้คือสีโปรโมทของเขานะคะโอเคเรื่องสีแล้วก็เรื่องความนิยมเนี่ยแทบไม่ต้องไปเจาะลึกกันมากแล้วเพราะว่ามันขายดีถล่มทลายอยู่แล้วคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพแต่ก่อนจะพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยเราต้องบอกก่อนนะว่าปีนี้เนี่ยซัมซุงนะคะเน้นย้ำมันเลยในเรื่องของการใช้เราเรียกสั้นๆว่า เอ ไอ แล้วกันเรียนรู้แล้วก็ประมวลผลเพื่อที่จะผ่อนหนักผ่อนเบาให้กับตัวเครื่องเช่นงานนี้คุณทำงานเบาๆแล้วกันงานนี้คุณทำงาน แรงๆก็แล้วกันการทำแบบนี้ได้และเรียนรู้อย่างฉลาดเนี่ยมันก็สามารถทำให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะรักษาปริมาณของแบตเตอรี่ไว้ได้เป็นอย่างดีวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องแรกกันค่ะแบตเตอรี่ทนหรือเปล่าสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่นะคะเป็นเรื่องยอดฮิตเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเรือธงของอีกฝั่งหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนผลไม้เนี่ยก็จะชูจุดเด่นกันมาในเรื่องของแบตเตอรี่กันเป็นอย่างดีซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าฝั่งนั้นเองเขาก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะคราวนี้มาถึงฝั่งของ Android บ้างอย่างที่เราได้พูดไปนะคะว่า Android นั้นได้มีการพัฒนามาไกลมากๆแล้วนะคะในปีนี้เนี่ย Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี เนี่ยสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเราบอกได้เลยว่าทำได้สมศักดิ์ศรีเรือธงฝั่ง Android มากๆที่ Samsung เป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งนะดังนั้นเราต้องบอกกันว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนก็คาดหวังเราเองก็คาดหวังดังนั้นตรงเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยรอบนี้ทำได้ดีมากๆแต่ว่ามีอยู่หนึ่งอย่างที่ทำให้ทุกอย่างของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันคือการลงแอปพลิเคชันซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้ตรวจสอบแล้วนะคะว่าหลังจากที่เราเนี่ยลองใช้หลายๆเครื่องดูและหลายๆเครื่องมีอาการแบตเตอรี่ไหลออกไปเนี่ยสาเหตุก็มาจากแอปพลิเคชันบางตัวนะคะอาทิเช่นอย่างของเราเนี่ยเห็นชัดๆเลยคือ TikTok TikTok เนี่ยเมื่อลงไปปุ๊บนะคะจะเห็นได้เลยว่ามันทำงานเบื้องหลังตลอดและกินแบตเตอรี่เยอะมากๆเราสามารถเช็คได้ใน setting แบตเตอรี่นะคะแล้วก็แตะไปที่กราฟเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยใช้กับแอปพลิเคชันอะไรเยอะที่สุดน้อยที่สุดหรือว่าใช้ไปเท่าไหร่และกี่เปอร์เซ็นต์ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่ผู้ใช้อย่างพวกเรานั้นอาจจะต้องทำการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาเช่นกันค่ะแต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่ TikTok ไว้นะคะแต่เกมนี่พรึบเลยนะเอาว่านดุดลงเกมเครื่องเต็มไปแล้วนะเต็มจริงๆไม่ได้พูดเล่นคือลงแบบสนั่นหวั่นไหวคือเราจะแกล้งเขาเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังคือตอนนี้เนี่ยเรื่องของแบตเตอรี่นะคะถ้าเราเกิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้ว่าแอปพลิเคชันอะไรที่กินแบตมากเกินไปเนี่ยเราก็ลองพิจารณาดูว่ามันสำคัญกับเรามากแค่ไหนนะคะอันนี้ก็สำคัญและรุ่นนี้นะคะแบตเตอรี่บอกเลยว่าอึดมากๆการใช้การผ่อนหนักผ่อนเบาของ เอ ไอ ของเขาเนี่ยนะคะมันทำให้การทำงานของตัวเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยสามารถประคองกันได้แบบเราเราบอกได้เลยว่าพ้นหนึ่งวันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างทนมากๆนะคะค่อนข้างอึดมากถ้าเทียบกับเรือธงของฝั่ง Android เนี่ยเรือธงนะเราไม่เทียบกับมือถือที่แบบอาจจะช้าๆแบตเยอะๆไม่เอาตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นเรือธงแรงด้วยเร็วด้วยจอก็อลังการงานสร้างกล้องก็อลังการงานสร้างเนี่ยเราบอกได้เลยว่าแบตเตอรี่ทนมากๆเพียงแต่ว่าถ้าถามว่าลดตอนไหนเร็วมากที่สุดนะคะก็คือตอนที่เราใช้กล้องถ่ายภาพอันนี้เนี่ยอาจจะลดลงไปค่อนข้างเร็วนิดนึงต่อมาเป็นเรื่องของความร้อนบ้างนะคะเรื่องของความร้อนเนี่ยนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราพยายามแกล้งมากที่สุดซึ่งคุณผู้ชมนั้นอาจจะได้ดู gaming test ก่อนหรือไม่ก็หลังคลิปนี้ออกนะเราทำไว้เรียบร้อยนะคะเราพยายามเล่นทุกอย่างอย่างเป็นจริงเป็นจังมากๆ อาร์ โอ วี เล่นกันทีสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะคะ Genshin Cookie Run Kingdom เล่นกันแบบเอาเป็นเอาตายไปข้างหนึ่งนะคะเรียกว่าเล่นกันแบบบ้าคลั่งใช้คำว่าบ้าคลั่งเพราะว่าเราเนี่ยอยากจะรู้มากเลยว่า Snapdragon แปด เจน หนึ่งเนี่ยจะทำให้เครื่องนี้มันร้อนได้ขนาดไหนเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีการพูดถึงเรื่องของการใส่ตัวระบายความร้อนนะคะแล้วก็การกระจายความร้อนออกมาค่อนข้างจะจริงจังดังนั้นเราเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะต้องแกล้งเขาให้มันร้อนให้ได้แต่ผลปรากฏว่าอุณหภูมินะคะสูงสุดที่เราทำได้คือประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาและมันเย็นค่อนข้างเร็วมากๆถ้าเกิดว่าเราเลิกเล่นนะคะแป๊บเดียววางไว้แป๊บเดียวเนี่ยเย็นแล้วถือว่าในเรื่องของความร้อนเนี่ยต้องบอกว่าน่าประหลาดใจมากๆแต่ถ้าเปิดกล้องเนี่ยยังไงก็ร้อนซึ่งในเรื่องของกล้องถ่ายภาพเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเอ่อถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับทุกๆเจ้าที่มีความแรงประมาณนี้ และประสิทธิภาพกล้องประมาณนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างร้อนจัดตอนใช้กล้องอยู่แล้วนะตัวนี้ใช้ธรรมดาไม่ร้อนเลยนะคะ social network ไม่ร้อนเลยใช้ ห้าจี ก็อุ่นบางๆเท่านั้นเองเล่นเกมก็ สี่สิบเอ็ด องศา สี่สิบเอ็ด องศาเนี่ยไม่ร้อนนะคะถือว่าอุ่นเท่านั้นเองดังนั้นนะคะเราก็เลยสามารถบอกคุณผู้ชมได้เลยว่าในเรื่องของความเร็วเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าหายห่วงนะคะถือว่าค่อนข้างเร็วแต่ถ้าถามว่าความเป็น Android บางครั้งด้วยความเป็นเรือธงนี้เราพูดตรงๆเลยนะมันอาจจะมีความแบบกึกกึกกักกักในแอนิเมชันบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้เนี่ยเราว่าชาว Android เนี่ยคุ้นเคยกันอย่างยาวนานเรียกได้ว่าถ้าจะให้มันฟุบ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 เนี่ยมันก็ฟุบฟุบฟุบเหมือนกันแต่บางจังหวะเนี่ยถ้ามันจะกึกกึกนิดๆนะคะนิดๆประมาณวิเดียวมันก็อาจจะมีบ้างในบางครั้งหรือว่าเกมจังหวะที่ frame rate มันอาจจะตกลงไปฟู่แล้วก็ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆเป็นบางครั้งนะคะโดยรวมๆเนี่ยตัวเครื่องเขาไม่ได้ร้อนแบตเตอรี่เนี่ยอึดทำให้การเล่นเกมเนี่ยเล่นได้อย่างยาวนานเราเล่นเกมกันแบบทีห้าชั่วโมงไม่หมดอันนี้พูดจริงนะคะ สี่ห้า ชั่วโมงนี่คือไม่สะเทือนเลยด้วยซ้ำซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันน่าจะดับไปแล้วใช่ไหมแต่ตัวนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีและควบคุมความร้อนได้ดีมากๆดังนั้นเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยบอกได้เลยว่า สมกับเป็นเรือธงค่ะต่อมาเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะคะกล้องถ่ายภาพนี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อโทรศัพท์มาประมาณนี้เนี่ยก็ต้องเน้นในการถ่ายภาพใช่ไหมคะรอบนี้เนี่ยซัมซุงเนี่ยก็เน้นในเรื่องกล้องถ่ายภาพมาเป็นอย่างดีสเปคเนี่ยขออนุญาตใส่ข้างล่างแล้วกันเราขออนุญาตไม่พูดทั้งหมดนะคะตัวกล้องหลักเนี่ยนะคะเซ็นเซอร์ตัวที่ใช้มาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ภาพออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ดีมากๆอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะว่าใน Photography เนี่ยหรือว่าการถ่ายรูปในตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างเราได้เห็นว่าการถ่ายรูปในตอนกลางคืนเนี่ยสามารถสร้างประสบการณ์พิเศษนะคะให้กับตัวเราได้และที่สำคัญกว่านั้นนะคะงานวิดีโอเองเนี่ยก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะรอบนี้เนี่ยการทำงานวิดีโอเนี่ยเป็นสิ่งที่ฝั่ง Android ต่างหากที่คาดหวังเพราะว่าภาพนิ่งเนี่ยถือว่ามาไกลมากๆแล้วค่ะแต่อีกเจ้าหนึ่งแล้วว่าเขาก็ถ่ายสวยนะแต่ว่า detail จริงๆเนี่ยอันนี้เราต้องมาดูกันปีนี้เนี่ย Samsung ใส่ตัว โอ ไอ เอส ที่สามารถขยับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะเพื่อให้ภาพเนี่ยมันนิ่งขึ้นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากค่ะเซนเซอร์ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยดูเหมือนว่าคนที่ใช้ flagship ของทางด้าน Android นะคะเริ่มคุ้นเคยมากขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่มาทำให้ตัวเครื่องนี้มันมีความยืดหยุ่นในการถ่ายวิดีโอมากขึ้นนะคะก็คือตัวเลนส์ telephoto ทั้งสองตัวนะคะที่มีอัตราซูมที่สามเท่าแล้วก็สิบเท่าแต่มันซูมสูงสุดได้ร้อยเท่านะแต่ว่านี่เราพูดถึงระยะเวลาเราถ่ายวิดีโอไปแล้วเราอยากจะซูมไปที่จุดไหนจุดหนึ่งเนี่ยเราสลับไปใช้ สาม เอ็กซ์ ปุ๊บเนี่ยเป็น telephoto ใช่ไหมคะภาพเนี่ยมันจะถูกซูมเข้าไปด้วยระยะเลนส์ทันทีซึ่งอันนี้ดีกว่าการ crop ค่อนข้างเยอะนะคะงานวิดีโอเนี่ยทำออกมาเนี่ยเราคิดว่ามันยังขาดแค่ความเนียนในบางจุดเท่านั้นเองแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราคิดว่าตั้งแต่เราลองใช้มานะคะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้กล้องโหมด M ได้แบบนดุจก็คือทั้งโหมดวิดีโอแล้วก็โหมดภาพนิ่งเนี่ยเราใช้โหมด M ทั้งหมดซึ่งก็คือโหมด manual นั่นเองนะคะก็สามารถปรับตั้งแต่ ไอ เอส โอ Speed Shutter พวกนี้เนี่ยถ้าคุณใช้เป็นเนี่ยคุณจะดึงศักยภาพของกล้องของเขาเนี่ยออกมาได้อย่างมหาศาลมากๆอันนี้สำคัญมากๆเราบอกหลายครั้งแล้วว่าคุณยื่นกล้องเป็นแสนให้คนที่ปรับตั้งค่าไม่เป็นเนี่ยเขาก็ถ่ายไม่เป็นดังนั้นการที่คุณสามารถเซตค่าโหมด Pro Video ได้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆอันนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญมากๆค่ะในส่วนของวิดีโอที่เป็น เเอช ดี อาร์ เท็น plus นะคะซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของงานวิดีโอเนี่ยก็คือเวลาเราใช้โหมดนี้นะคะในการถ่ายภาพที่มีสภาพแสงที่มันซับซ้อนมากขึ้นเช่นอาจจะอยู่ในกลางแดดที่มีแสงย้อนเข้ามาบ้างหรือว่าในมุมที่เราต้องการนะคะที่จะใช้ภาพที่มันเห็นและมันเคลียร์ในทุก detail เนี่ยพวก เอช ดี อาร์ เท็น plus เนี่ยจะเข้ามาแต่ถ้าเกิดว่าคุณ grading สีไม่เป็นนะคะก็คือเวลาคุณเอาเข้าคอมเนี่ยจะกลายเป็นสีซีดๆเนาะถ้าเกิดว่าคุณ grading สีไม่เป็นมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ อาจจะไม่เข้าใจได้ดังนั้นเราคิดว่าจริงๆแล้วทั้งภาพถ่ายและโหมดวิดีโอเนี่ยมันถูกเซตออกมาเพื่อคนปกติด้วยก็คือโหมด auto แล้วก็เพื่อมืออาชีพด้วยในโหมด pro ต่างๆนะคะดังนั้นถ้าใครซื้อมันแล้วเนี่ยแล้วอยากจะดึงประสิทธิภาพเขาออกมาได้จริงๆเนี่ยเราคิดว่ามันอาจจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของการใช้กล้องใหญ่ให้เป็นนะคะโหมด M คืออะไร ไอ เอส โอ Speed Shutter นะคะเวลาแสง flicker ทำยังไง white balance ระยะโฟกัสทำยังไงแบบนี้เนี่ยมันคือสิ่งที่อาจจะต้องทำการเรียนรู้มากขึ้นนะคะรวมถึงโหมดปกติด้วยเช่นกันค่ะดังนั้นเราเลยบอกว่ากล้องเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในระดับ top ค่อนข้างมากส่วนวิดีโอเนี่ยนะคะมันติดอยู่นิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งคู่แข่งโดยตรงเนาะก็คือเขาสามารถอัด โฟร์ เค หกสิบ แล้วก็มี sensor shift จึงๆนิ่งๆแบบถ่ายง่ายคือเน้นใช้งานง่ายอันนั้นทำได้ดีมากๆในส่วนของ Samsung เองเนี่ยก็สามารถทำได้ดีเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเกิดว่าจะใส่ Super Steady มาซึ่ง Super Steady มันคือการใช้ อี ไอ เอส เข้าไปช่วยเนาะอันนี้เนี่ยนะคะมันควรจะแบบเริ่มปรับมาใช้แบบ โฟร์ เค ได้แล้วนะคะรอบนี้อัดได้สูงสุดคือ Full เอช ดี หกสิบ นะสำหรับโหมด Super Steady นะคะเราแค่อยากให้เออมันถ้ามันมี โฟร์ เค หน่อยมันก็จะน่าเจ๋งมากขึ้นนะคะอ่ะแบบว่าโดยรวมๆเนี่ยวิดีโอเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบสมาร์ทโฟนทั้งโลกเนี่ยเราให้ เก้า เต็ม สิบ เลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นแนวหน้าของโลกอย่างแท้จริงนะคะมันบางทีมันเหลื่อมล้ำกันเล็กๆน้อยๆแต่เราเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือคนหลังกล้องนะคะเรายังค่อนข้างยืนยันในจุดนี้มากว่าคนหลังกล้องคือคนที่สำคัญมากๆในการที่จะเนรมิตภาพออกมาให้สวยดั่งใจปองค่ะในส่วนกล้องหน้านะคะความละเอียดเนี่ยคือ สี่สิบ ล้านพิกเซลความคมชัดการเก็บรายละเอียดเนี่ยเรียกได้ว่าในรีวิวเนี่ยเราคงเห็นกันไปเต็มๆแล้วนะคะว่ามันทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากขนาดไหนคือถ้าบอกว่าแบรนด์ซัมซุงมันจะแบบถ่ายรูปออกมามันจะไม่เหมือนแบรนด์แบรนด์ทางจีนซะทีเดียวคือแบรนด์ทางจีนมันจะเน้นสีขาวๆหน่อยแล้วก็หน้าเนียนๆหน่อยอะไรเงี้ยตัวเนี้ยมันก็ถ้าถามเราในเป็นคนที่ถ่ายกล้องหน้าเป็นหลักนะเราว่ามันก็คมแหละมันก็สวยแหละเพียงแต่ว่าเราคิดว่าสุดท้ายแล้วถ้าอยากจะให้ถูกใจสาวๆเนี่ยก็อาจจะไปแต่งสีเพิ่มเล็กน้อยนะคะอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันแล้วเราคิดว่ามันทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากอย่างที่เราพูดไปแล้วว่า เอส ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสอง plus เนี่ยที่เราบอกว่า สิบ ล้านยังไงคมขนาดนั้นเนี่ยคุณลองไปดูคอมเมนต์ในกลุ่มดูหรือแม้กระทั่งในของ YouTube StepGeek ดูนะคะที่คนมาคอมเมนต์หลังจากที่ซื้อไปแล้วว่ามันคือ สิบ ล้านที่พัฒนามาไกลมากส่วนตัวนี้มันเป็น สี่สิบ ล้านที่ไม่ใช่แค่ตัวเลขค่อนข้างดีมาก
จังหวะเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวของ Auto เอฟ พี เอส คือ Auto เอฟ พี เอส เนี่ยมันคือ คล้ายๆกับว่ามันจะให้ตัววิดีโอเราสว่างขึ้นในบางจุด แต่ว่ามันจะทำให้ frame rate ตกได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อมาเนี่ยเราแนะนำเลยนะว่าให้ปิด Auto เอฟ พี เอส ซะนะคะซึ่งอยู่ใน setting ของกล้องนี่แหละจะเห็นว่าเนี่ยกล้องหน้ามันค่อนข้างนิ่งมาก คือเราสามารถที่จะแบบ พกไปถ่ายได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ mirrorless แล้วเห็นไหมคือแบบ คือ mirrorless ถ้าเกิดจะพกแบบกล้องเลนส์ฟงเลนส์ fix อะไรไปอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะ แต่ถ้าจะถ่ายวิดีโอง่ายๆ แบบใช้มือถืออะไรเงี้ย นะ พวกนี้ก็จะค่อนข้างดีมาก อืม เราว่าเราชอบนะ กล้องมันค่อนข้างนิ่งเลย นิ่งปะ อืม กล้องค่อนข้างนิ่ง แล้วก็เห็นไหม ถ้าเราปิด Auto เอฟ พี เอส ไว้อะ เฟรมมันก็จะไม่ค่อยตกด้วย อันนี้คือ Auto Framing นะคะ ก็คือเห็นไหม มันจะล็อกหน้าเราเนี่ย ให้อยู่ในกรอบตลอดนะคะ หลุดหรือยัง หลุดหรือยัง ยังไม่หลุดใช่ไหมเนี่ยค่ะ ก็คือ Auto Framing นะคะ เวลามีคนมาอีกคนมันก็อาจจะ ทำการโฟกัสได้ แต่ถามว่าหลุดโฟกัสบ่อยไหม เราว่ามัน ค่อนข้างจะหลุดง่ายไปหน่อย ในความรู้สึกของเรา คือมันไม่ได้คมแบบเป๊ะมาก แต่มันก็มากพอที่เราจะทำ vlog ได้เช่นกัน เห็นไหม นะ ไม่รู้ถ่ายไหนถ่ายหน้าบ้านนี่แหละวันนี้ เราว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะ ถ่าย Full เอช ดี สวยสุด เพราะอะไรปะ เพราะว่าเวลาเราถ่าย Full เอช ดี เนี่ย เราจะรู้สึกว่าหน้าเราแบบ เคลียร์กว่า มันอาจจะไม่คมแบบเท่า โฟร์ เค นะ แต่ถ้าถามเรานะ เราว่าคุณถ่าย Full เอช ดี เนี่ยคือแบบดีมาก เห็นไหม แสงมันค่อนข้างดีนะ skin tone สีผิวอะไรเงี้ย คือจริงๆบ้านเราอะแสงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือถ้าสมมติว่า มันเป็นแบบต่างประเทศอะนึกภาพเลย สมมติว่าตอนนี้เราอยู่ ญี่ปุ่นหรืออยู่สวิตเซอร์แลนด์อะไรแบบนี้มันจะสวยขนาดไหน อืม เห็นไหม อันนี้ก็จะได้ประมาณเนี้ย อืม ก็ใช้ได้นะ อันนี้เป็น โฟร์ เค หกสิบ นะ อืม ตรงไหม โฟร์ เค หกสิบ แต่มันแคบเนาะ จริงๆ ถ้ามันกว้างๆหน่อยก็ดี คือถ้าเป็นพวก แบรนด์จีนมันอาจจะมีความกว้างมากกว่านี้ แต่อันนี้มันคือแบบ ค่อนข้างแคบหน่อยนะคะ ก็จะประมาณเนี้ย อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนถามมาเยอะมากคือในเรื่องของ Story Instagram ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เอ่อ เราทดสอบกับ Story Instagram เนี่ยเรารู้สึกว่าตัวความคมชัดอะไรก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ ปกติดี เราเนี่ยลองถ่ายดูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เก็บตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย นี่คือตัวอย่างของตัว Story นะคะที่เราเนี่ยบันทึกเอาไว้ให้กับทุกคนนะคะ แต่ว่าในสิ่งที่เรารู้สึกก็คือว่าในตัว frame rate เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็น หกสิบ เฟรมนะคะ แล้วก็มันอาจจะไม่ได้นิ่งมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่โดยรวมๆเนี่ยเราคิดว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะในความรู้สึกของเรานะคะ แต่บางจังหวะก็มีเหมือนกันกึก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 แก๊กแก๊กอะไรอย่างงี้ก็มีบ้าง อันนี้ต้องพูดตามความจริงว่าถ้าจะเอาเรื่อง story เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเหมือนเหมือนทำมาเพื่อเขาอะโดยเฉพาะเลยนะคะ ดังนั้นตรง Instagram ตรงนี้เนี่ยเวลาใช้งานตรงนี้นะคะ ก็ Story ก็คือเราว่าสีสันความคมชัดดีขึ้นแล้ว แต่ว่าในเรื่องของ frame rate ความนิ่งของ frame rate อะไรแบบนี้เนี่ยก็คงต้องรอกันต่อไปค่ะ มันเป็นความทุกข์ของคนที่เป็น Android ทุกคนอยู่แล้วนะคะ มันไม่ใช่ของ Samsung คนเดียวนะคะ เป็นของทุกคนบนโลกที่ใช้ Android ค่ะ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจ แต่ก็โอเคนะ เพราะว่าเขาก็ไม่ทำแอปเต็มจอเหมือนกันนะ เวลาไปใช้ในแท็บเล็ตใหญ่ๆของเขาอะแลกกันไปคนละหมัดนะเราแซวเล่นๆนะอย่าไปซีเรียสมากนะ จะทะเลาะกันเรื่องมือถือไม่เอานะ ไปดูเรื่องต่อไปกันค่ะ ต่อมาก็เป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นเห็นกันประจักษ์นะคะ ก็คือการมี S Pen เนี่ยเข้ามาในตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ลดค่า latency ลงนะคะเหลือ สองจุดแปด millisecond ซึ่งมันเร็วมากๆนะคะ การตอบสนองในเรื่องของ S Pen เนี่ยยังคงทำได้ดีนะคะ แล้วก็ยังคงเป็นโทรศัพท์รุ่นเดียวในโลกตอนนี้ที่มี stylus อย่างเป็นทางการนะคะ ที่อยู่ในเครื่องแบบนี้ด้วย น่าจะใช่นะ ถ้าเราจะผิดมันใช่นะ เอาไว้ว่าปัจจุบันแล้วกันใช้คำว่าปัจจุบันนะคะ น่าจะไม่พลาดแล้วเมื่อก่อนก็มีคนพยายามจะทำออกมา แต่ว่าฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยมันก็สู้ Samsung ไม่ได้ มัน Samsung มันแบบเก่งเรื่องนี้มากนะคะ ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าคนที่ใช้ S Pen ก็เลยตอบโจทย์ได้ ถามว่ามันมีนิ้วเหมือนกันเนี่ยบนจอเล็กๆมันเอาไว้ทำอะไร เราจะบอกให้เลยนะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยการแต่งภาพนะคะ คนที่แต่งภาพ retouch ภาพ portrait แบบนดุจเนี่ยก็คือเรานดุจไปถ่ายรูปให้นางแบบหรืออะไรแบบนี้ใช่ปะแล้วเราจะ retouch หน้าท้องเขาอะเราสามารถใช้ S Pen นะคะในการลากแล้วก็แบบเหมือนกับบีบอะเป็นแบบดีมากดีกว่านิ้วเยอะนะคะ อันเนี้ยสำคัญ หรือว่าการที่เราจะแบบแต่งภาพแบบลบบางจุด หรือว่าที่จะแบบ die cut die cut ได้จริงๆนะแอปเดี๋ยวนี้ die cut ได้นะคะ เราสามารถแบบป้ายแบบทีละจุดทีละโซนได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะคะ คือเราเลือกหัวเล็กสุดเราใช้ปากกาแบบค่อยๆเขียนไว้ตรงขอบอะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่าโอ้โหคือมันตอบโจทย์คนที่ต้องการจะจบในเครื่องเดียวด้วยการแบบตกแต่งภาพ เอาตรงนะประโยชน์ของเรามากที่สุดของ S Pen ของเรานะ คือเอาไว้แต่งภาพในจุดที่มันเล็กมากๆ อันนี้คือดี ส่วนเรื่องจดเรื่องวาดเนี่ย ส่วนตัวเราเนี่ยไม่ค่อยถนัดมากนะคะนี่เราก็พูดตามตรงนะว่าเราก็ไม่ได้หยิบมาใช้ในส่วนนั้นสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าหลักๆที่ใช้ก็จะมีเอาไว้ถ่ายรูปแชะแชะอะไรเงี้ยนะ เอาเป็นไม้กายสิทธิ์อะไรเงี้ย หรือว่าจะใช้ในรูปแบบของการแต่งภาพซะมากกว่านะคะ อันนี้คือประโยชน์ของ S Pen ของเรานะ ส่วนของคุณน่าจะรู้แล้วแหละว่าจะมี S Pen ไว้ทำอะไรค่ะ มาถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะ ความเป็นเรือธงหรือความเป็นแนวหน้าของวงการสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะต้องมีองค์ประกอบและปัจจัยอื่นๆอีกนะคะ DeX Mode นะคะ ถือว่าเป็นไม้ตายมากๆของทางฝั่ง Samsung นะคะ ที่ทำให้มีการใช้งานแบบ Multitask ได้เต็มรูปแบบนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถใช้ทั้งตัวของ Wireless DeX นะคะ ก็คือแบบไร้สาย หรือว่าจะใช้งานแบบเสียบสายก็สามารถทำได้เช่นกัน สอง ปีที่แล้วนะคะ Samsung เนี่ยโปรโมท Galaxy Note เนี่ยเป็น mini พี ซี ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้เนี่ยเราพกอะไรไปเครื่องหนึ่งเนี่ยเราสามารถตอบโจทย์เราได้หมด ต่อไปเราถ่าย vlog นะ เราจะใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วเราพูดตรงๆนะคะ คือเอากล้องใหญ่จริงจังไปถ่ายมันสวยกว่าอยู่แล้ว แต่มันหนักไงคน ต้องไปแบกเองถึงจะรู้นะคะ ดังนั้นเราคิดว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยนะคะสามารถพกเครื่องหนึ่งไปแล้วเอาวันนี้ทำอะไรได้บ้างคุณเล่นเกมได้ แบตทนอึดแน่นอน จอภาพนะคะ สวยงามมากๆ นี่คือจุดเด่นมากๆของ Samsung นะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดขายเลยดีกว่าทำให้ทีวีของ Samsung เนี่ยขายดีถล่มทลายตามไปด้วย เพราะตอนนี้คนทั้งโลกก็เชื่อมั่นว่า Samsung เนี่ยคือที่หนึ่งละเรื่องจอภาพนะคะ ซึ่งในตัวเราเองก็คิดว่าใช่ เพราะว่าหลายๆยี่ห้อดังๆ ก็มาให้เขาผลิตหมด ดังนั้นมันจะไม่ใช่ก็คงไม่ได้ ดังนั้นในเรื่องของสีสันเรื่องของทัชสกรีนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราคิดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไว้ใจได้นะคะในเรื่องของจอภาพว่าจะสวยแน่นอนโอเคไหมส่วนในเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ต้องดูกันไปตามระยะเวลาเนาะคราวนี้ในตัวของกล้องถ่ายภาพเนี่ยเราก็คิดว่าก็เป็นองค์ประกอบสำคัญ การทนน้ำทนฝุ่นนะคะที่มี ไอ พี rating ที่ทำให้เราสามารถที่จะไปสนุกกับครอบครัวของเรานะคะหรือว่าเพื่อนๆของเราได้ โดยไม่ต้องกังวลใจเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่จริงๆแล้วมีสิ่งหนึ่งคือเราคิดว่าตอนนี้คู่แข่งเขาทำ ไอ พี rating ไปแบบลงน้ำลึกมากอะลึกเวอร์วังอลังการมากเลย แต่เราก็อยากจะให้วันหนึ่งเนี่ยเรือธงของ Samsung เนี่ยสามารถที่จะลงน้ำได้ลึกแบบนั้นบ้างเหมือนกันนะ อันนี้จะดีมาก อันนี้ก็ฝากไว้เฉยๆแล้วกันนะครับ ปกติมนุษย์เราเนี่ยก็คงจะไม่ได้ลงไปแบบลึกขนาดนั้นอยู่แล้ว คราวนี้มาถึงในเรื่องของ การชาร์จเร็วบ้างนะคะ ปีนี้เนี่ย Samsung ใช้ชาร์จเร็วแบบ สี่สิบห้า วัตต์ ถามว่าเร็วไหม คือถ้าถามคนอย่างเราที่ใช้ทั้ง หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาแล้วเนี่ย มันก็ใช้คำว่าเร็วไม่ได้ แต่เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Samsung เนี่ยทำไมถึงยังไม่พัฒนาชาร์จเร็วให้มันขึ้นระดับเลข หกสิบสักทีเหมือนกัน อันนี้เราก็ไม่เข้าใจเหตุผลนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราคิดว่าน่าจะทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าเขาคงมีเหตุผลบางอย่างที่อาจจะไม่ทำนะคะ คราวนี้ตัวชาร์จเร็วแบบ สี่สิบห้า วัตต์เนี่ย โอเคมันไม่ได้ช้าขนาดนั้นหรอก มันก็เร็วอยู่ในระดับที่น่าพอใจแหละ เพียงแต่ว่าไอ้หกสิบห้ากับหนึ่งร้อยยี่สิบมันก็เร็วเกิน ไอ้พวกนั้นก็ครึ่งชั่วโมงกับ สิบเจ็ด นาทีเต็มอ่ะ อันนั้นมันเร็วจัดจริงๆ คราวนี้พอเราใช้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย wireless charge หรืออะไรแบบนี้เนี่ย wireless charge นี่เราแทบไม่ได้ใช้เพราะเรารู้สึกว่ามันมันช้าค่อนข้างช้ามากๆ แต่ว่าตัวชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์เนี่ยเราคิดว่ามันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคนะ ถือว่าใช้ได้ ในเรื่องการใช้งานของ One ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง เนี่ยสิ่งที่เราต้องชื่นชมเลยนะคะก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ทนมากๆ อันนี้คือยอดเยี่ยม แล้วก็ความเสถียรในการใช้งาน แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆ ที่ตอบโจทย์ในการใช้งานของเรานะคะ สามารถที่จะใช้งานได้แบบค่อนข้างจะดีมาก จริงๆวันนี้เราพูดถึงเรื่องข้อดีไปก็เยอะ แต่จริงๆจุดพิจารณาเนี่ยเราก็มีให้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยฟังไม่ได้ข้ามเกินไปนัก จะเห็นว่าเรามีจุดพิจารณาให้อยู่ค่อนข้างชัดเจนค่ะอย่างไรก็ตามนะครับ ปีนี้เนี่ย Samsung จะไม่มี Galaxy Note อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็คิดว่าถ้าเกิดไม่มี Galaxy Note อยู่แล้วเนี่ยเขาต้องทำ เอส ยี่สิบสอง Ultra เนี่ยออกมาให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด ดังนั้นวันนี้เราคิดว่าตัวนี้มันเป็นมือถือที่ดีมากๆตัวหนึ่งแน่นอน เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะสามารถใช้เรือธงของ Samsung นอนเล่นเกมได้นานขนาดนี้ และตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่หนักเกินไป คือนี้เราบอกเลยว่า pain point ของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra คือมันหนักนะคะ เครื่องมันหนักแล้วก็หนา แล้วพอใส่ปากกาใส่เคสอีกหนักไม่ไหว ตัวเนี้ยมันก็เลยแบบน้ำหนักดีมาก เล่นเกมคือไม่รู้สึกว่ามันหนักเกินไป ไม่รู้สึกว่าเป็นภาระละกัน เอาเป็นว่าเป็นมือถือที่ลงตัวมากๆนะคะ จะเรียกมันว่าโน้ตก็ได้ หรือจะเรียกมันว่า เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี ก็ได้ แต่ว่าคุณจะเรียกอะไรก็ตามแต่ค่ะ นี่คือเรือธง และนี่คือสมาร์ทโฟนระดับแนวหน้าของโลกอย่างแท้จริงค่ะ Galaxy เอส ยี่สิบสอง Ultra ห้าจี หวังว่าคุณผู้ชมจะไปเสียเงินเหมือนกับที่ทุกคนในกลุ่มเสียเงินไปกระจุยกระจายค่ะ เพราะว่าเราเองก็อาจจะเสียเงินนะ เพราะว่าตัวนี้นะคะน่าจะตอบโจทย์ในการทำวิดีโอของเราในอนาคต ซึ่งเราจะไม่พกกล้องไปอีกแล้วค่ะ ทั้งการสั่นอะไรมันโอเคมากๆ เรารู้สึกว่าถ้าเราใช้งานในจุดนี้ได้เนี่ย มันก็น่าจะทำให้เราคล่องตัวมากขึ้นเวลาท่องเที่ยวค่ะ เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ลาฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาซึมิค่ะ